คือดับ เอาละครับ มื้อนี้ครับผมปลูกผักสวนครัวครับ นี่ครับ ตามวิธีปลูกใส่แรงงานเนาะ คนขายแรงงานบ้านเฮากะ เพื่อครอบครัวเฮากะ ไกลถิ่นเฮากะ ปลูกผักปลูกหมี่ โอ้โห มีฮอดเด็กน้อยเล่นดินคือบ้านเฮาล่ะครับ พี่น้องเด้อ กองดิน เห็นเด็กน้อยเล่นก็คิดฮอดสมัยแต่เด็กน้อย เล่นบักตุ้นลูด
อิหยังตุ้นลูด
เออ ตุ้นลูดลงกองดินเหรอครับ กากบักพร้าวเนี่ยไปซั่นแล้วขึ้นทางเหยียบไหลลงไป
ตูดเลย
ตูดไหลตีดลงน้ำตาม
ตูดลูด
นี่แหละครับ
คนขยันอยู่ไหนก็ไม่อดตายครับ
นี่บักพริก มันถี่โพดลูกพี่เนี่ย
ไปหยังมันพื้นที่มันน้อย ข้างหลังก็ถั่วอีกนี่ ถั่วขึ้นอีก มันสิขึ้นทุกอย่างทุกแนวเลย
นี่แหละครับ อยู่ฟาร์มไก่ครับ ฟาร์มไก่ ฟาร์มไก่ ตอนนี้ก็ประมาณ 2 ทุ่มแล้ว คันบ้านเฮาอะ อยู่พี้ยังแจ้งยังป่างอยู่ โอ้ ปลูกผักยาวไปหมดแล้วครับ หน้าหนาวปลูกบ่ได้ครับ หน้าหนาวมันตายหมด หน้าร้อนเฮาต้องปลูกใหม่ คันหน้าหนาวเลยค่ำ จะ 5 โมงก็ค่ำแล้วครับ ถั่ว ใส่ตะไคร้ ความรู้ ม.3 เงินเดือนประจำบ่มี หาหมุนไปคือกุดจี่ โชคดีก็จั่งมีกิน รับจ้างทั่วไป บ่แคร์สายตาใครหมิ่น ขอเพียงมีข้าวพอกิน มีดินให้พอได้ย่าง อยู่บ้านหน้าฝน ดิ้นรนเข้าเมืองหน้าแล้ง เป็นคนบ่มีหลักแหล่ง เป็นแหล่งเครื่องเบิกทาง เมื่อหัวใจเหงา ก็แอ่ว นี่แหละครับพี่น้อง ฟาร์มไก่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเด้อ วิบวับ วิบวับ
ข้างหลังก็ถั่ว
นี่แหละครับ
บ่าวบุรีรัมย์ ถ้าบ่ขยันบ่ได้กินเด้อครับ
ได้กินครับ
ไปซื้อเอา
<laughs> เปิดเอาครับ ในครัวครับ